เอาละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ <laughs> ลืมจัดค่ะนี่นะก็นี้มีแต่ถุงนะครับผมก็มาเป็นถุงที่เราพกถุงเลยกล่องหายไปแล้วนะครับผมซึ่งคู่มือแม่งก็อยู่ในกล่องนะเราจะมารีวิวนี่เลย Armored Armored Rider นี่เวลาเขาพากไงคนไทยพาก Armored Rider Armored Rider นะฮะ ก็เป็น Candy Toy ชุดแบบว่าเปลี่ยนเกราะได้นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวของอ่ามาสไรเดอร์ดยุคนะฮะหรือว่า พี่มะนาวของเรานั่นเองแล้วเป็นอะไรกับมะนาวในช่วงนี้ขายแพงหรือไงว่า <laughs> นะฮะก็ อันนี้ก็เป็นชุด Candy Toy นะครับผมซึ่งมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับชุด เอ ซี มิลานไม่ใช่ เอ ซี Rider นะครับผมนะ ก็มีสติ๊กเกอร์มีอะไรมาให้แหละนะครับแล้วก็วิธีต่อเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องซึ่งเราทำกล่องหายไป แต่ไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้เราจะเอาทิ้งไปเลยนี่ทิ้งไปเลย <laughs> ถ้าใครดูบ่อยๆในข้างล่างจะบอกว่า เยอะไปเลยนี่นะฮะก็จะมี ส่วนตัวคือมันนานมากนะฮะ ก็อันนี้มาเป็นแบบ อันนี้เลยสวยๆงามๆครับผมก็จะมี เกาะอกนี่เกาะอกก็เป็นอย่างนี้นะ ประกอบกันก่อน อืม เนี่ยนี่เกาะอกแล้วก็ขาหลุดนะครับผมก็ประกอบขา ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเกาะไปใส่ของ มาสไรเดอร์ตัวอื่นได้นะครับแต่ว่า ก็ข้อเสียก็คือหน้าตาก็จะไม่เปลี่ยนนะตรงเนี้ย เราเราถอดตรงนี้ได้ไง เนี่ย ถอดได้หมดนะครับนี่ หัวก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง เมื่อเราถอดหมวกออกเพื่อไปใส่กับมาสไรเดอร์ตัวอื่นนะครับอืม ก็ เขาก็จะมี อันนี้ นะ ใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าอะไรมันติดยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมมานะขอเวลาสักสามนาที อันนี้รู้สึกว่าถ้า เป็น มีโล่ง Energy เนี่ยนะครับก็จะติดที่แตกต่างอันนี้ก็เป็น Sonic Arrow นะฮะ Sonic Arrow นี่เรา ต้องเสียบเอาเนาะ เพราะว่ามันยิงธนูไม่ได้เราก็ต้องเสียบอย่างนี้เอาเว้ย ตัวนี้หมุนได้หมุนมือได้แล้วก็เสียบเอา นี่ฮะ จะมีธนูให้แล้วก็ กดปึ๊กเอาปึ๊กเนี่ยเหมือนยิงไหมเออก็เหมือนละ ถึงมันจะดูแปลกๆนะฮะ เออ โดยรวมนี่สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลย นะอันนี้ก็จะมีหัวเข็มขัดนี่เรามานั่งงมกันแปะหัวเข็มขัดไปนะครับ หัวเข็มขัดก็เป็นเข็มขัดไอ้นี่นะ ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไร Genesis Driver เนี่ยลืมชื่อ อันนี้เป็นมะนาว อ๋อ นี่นะครับผมก็คือข้อดีของ เอ่อ อะไรนะ ของเล่นเขานะครับผม ของพี่บันไดก็คือว่า แม่งจะมีเบ้ามาให้ให้ติดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดอันไหนเราติดไม่ถูกอ่ะ คือเราจะเสียบไม่ได้ เออ แค่นั้นแหละ ถ้าเราเสียบไม่ได้นะ ใส่เข้าไปยังไงก็ดันไม่เข้าอย่างเงี้ย แสดงว่าเราเอ้ยติดผิดแน่นอนนะครับ นี่ เออ นี่ไงได้แล้ว โอ้โถ แต่ปัญหาก็คือเราไม่มีคู่มือในการประกอบให้มันเป็น ไอ้เนี่ยนะครับ เป็นลูกมะนาวเนี่ยนะฮะ เอามานั่งงมสติกเกอร์กันดีกว่านะครับ จริงๆการแปะสติกเกอร์เนี่ย เราก็ต้องยึดจาก อ่าหลักเกณฑ์ของไอ้นี่นะครับ ยึดจากหลักเกณฑ์ของ เอ่ม ดูอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเขาแปะยังไงเราก็แปะตามนั้น เห็นไหม เออ มันก็ยังพอเห็นอยู่ แล้วก็มางมไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นด้านหน้าแหละ แน่นอน อืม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  เนี่ย เดี๋ยวเราข้ามไปตอนแปะเสร็จแล้วเลยกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแปะให้เสร็จนะครับ โอเค ไป เอาแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการแปะสติกเกอร์ของผมนะฮะนะนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราอาจจะมารีวิวซ้ำอีกทีนะครับผมในเรื่องของการทำชุดให้มันเป็นแบบ ผลไม้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเอามาแปะ ให้กับตัวโมเดลเราก่อนนะฮะ แล้วประเด็นคือแผนการตลาดของพี่แกเนี่ย ผมก็เพิ่งแกะเหมือนกันไงนะครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับก็ เมรอนไม่ใช่เมรอนเรมอนโอ้ย <laughs> อยากจะเป็นซังเกสึเหลือเกินนะฮะเรียกเลมอนเดี๋ยวไปหาเลมอนอ่ะเลมอนเอเนจีนะที่ชอบสับสนนะ เลมอนเมลอน นี่ ผมชอบสับสนสองตัวเนี้ย อ่า ขนาดคนพูดแบบคนละเสียงกันนะแต่ผมยังเรียกสับสนอ่านะฮะก็ ก็คือในตัวเนี้ยนะครับผมมันแปลงร่างได้สามร่างที่ผมบอกไปนะก็มีของพระเอกเป็นอะไรนะไกมุหมดจิมบานะครับผมจิมบาเลมอนนะครับผมแล้วก็มี อ่าบาลอนนะครับผมบาลอนแล้วก็ตัวนี้นะครับดูยุคนะฮะเขาก็ให้สติกเกอร์ในการแปะออกมานี่นี่เหลือเพียบเลยนะฮะแต่ว่าผมแปะประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะหลุดนะมันชอบหลุดสติกเกอร์ผมเลยเก็บไว้นี่เขาให้มาสองอันเป็นดูยุคกับบาลอนซึ่งนะครับผมผมมีบาลอนอีกตัวผมก็เลยเลือกแปะบาลอนเพราะว่าผมเนี่ยจะเอามารีวิวอีกครั้งนะฮะตอนเปลี่ยนเกาะนะครับผมอ่ะนะโอเคนะครับก่อนจะไปนะ เราก็มาดูกันว่ามันขยับตรงไหนได้บ้างเนาะโอเค ก็มี ผ้าคลุมขยับได้นะครับผมส่วนไหล่ ยึบยับยึบยับดึบดับนะหมุนแขน เดี๋ยวเรามาไฟกับตัวพระเอกได้เลยเนี่ยนะขาก็ขยับได้นะฮะ ชึบยึบชึบออกกำลังกายกันหน่อยข้อเท้าได้อยู่ ตามดีตามเกิดของ Candy Toy นะครับผมมันได้เต็มที่เท่านี้ก็โอเคแล้วนะฮะตามราคาที่ ถูกต้องด้วยนะครับอืม ราคาที่ถูกอ่ะ นะถูกและดีนะหายากจริงๆแต่ว่าเราก็หามันมาได้นะครับโอเค แล้วก่อนจะไปก็จัดท่าสวยๆก่อนนะ มันเท่จริงๆอ่ะนะเฮียแก นี่ ชึบอ่ะ จัดท่าเฮียสวยๆแล้วก็แปลงร่างกันนะครับ นี่ เฮชิง เฮชิง กล้องไม่พอเอาละเริ่มเลย เฮชิง อ่าก็จะมีอยู่ประมาณสองอันนะครับผมอ่ะนะก็มีกันอยู่ Energy เอ่อ Scash แล้วก็ Sparking นะฮะ ขาดโอเร วางไว้ไว้ก่อนวางไว้ก่อน นี่เราจะมาลองดูกันว่า ถ้าโอเรเนี่ยจะเป็นยังไงโอเรโอเรโอ เฮ้ยอ๋อหล่นเลยอยากจะโอเร โอเร อ๋อ นี่นะ แปลงร่างเป็นโหมดจิมบาของพระเอกนะฮะ โอเรครับ จิมบาเลมอนโอเล่นะครับนะ ก็ มีประมาณนี้นะครับผม เออ ลืมบอกไปว่ามันมันแตกต่างจากไอตัว ดี เอ็กซ์ แตกต่างจาก Candy Toy ก็คือว่า Candy Toy เนี่ย ถ้าเราซื้อมาใช่ไหม ซื้อไอตัวมะนาวมาเนี่ย เราก็จะสับเป็นโหมดจิมบาได้เหมือนกัน แต่ว่าเราสับตอนท่าไม้ตายไม่ได้นะครับ นะ ก็ได้เสียแตกต่างกันไปนะ วันนี้ทีโตก็ต้อง <laughs> ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันทีโตไปก่อนละนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เย้